จี่เนย เปิดบริการ 18 มีนาคม 63 นี้แน่นอน บุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อน 199 บาท รวมเครื่องดื่ม เหลือไม่ปรับไม่จำกัดเวลา พร้อมหลากหลายเมนูด้วยความอร่อย สดใหม่มากกว่า 50 รายการ อาทิเช่น เนื้อโคขุน หมูสามชั้น หมูสันคอ หมูหมัก ไก่หมัก ตับหมัก สูตรจี่เนย กุ้ง ปลาหมึก ปลาดอลลี่ เฟรนช์ฟราย ยำ หมี่หยก และข้าวผัดกระเทียม ผักสดๆหลากหลายชนิด ตบท้ายด้วยไอศครีม หอม หวาน เย็นชื่นใจ โปรโมชั่นเปิดร้าน 18 มีนาคม 63 นี้เท่านั้น มา 4 คน จ่ายแค่ 3 คน แจกทุกวันรับฟรีไปเลย เพียงคุณลูกค้าถ่ายรูป รูปของใครสวยที่สุด หรือเมนูที่ create ที่สุด โพสต์ลงโซเชียลมียอดกดไลค์สูงที่สุด รับฟรีไปเลยกับ voucher วันละ 5 รางวัล รางวัลละ 199 บาท ที่จี่เนย สด สะอาด มาเติมเต็มความอร่อยได้ทุกๆวัน คุ้มกว่านี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จี่เนยบุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อน ตั้งอยู่ที่กกส้มพง ถนนเส้น บขส.ใหม่ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา สำรองจองโต๊ะได้ที่เบอร์ 0816644547